ก็เป็นการรวมพลครั้งแรกของสิงสาลาตายครับ ตอนนี้ก็ติดแฮชแท็กกันมาสิงสาลาตายลงพื้นที่สยามครับ เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ ก็แฟนคลับเราเยอะขึ้นนะเนาะ พูดไปก่อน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 
เราก็จะอยู่ที่หนึ่งได้ไง
มันเริ่มอึดอัด
ก็เลยต้องมาขยาย
ครับ
เต็มไหมเนี่ยลูก
ลงลงทะเบียนอะเต็มแล้วแต่ว่า ตอนนี้ใครไลฟ์อยู่มายังมาทันนะมายืนยืนล้อมๆกันได้นะครับ นี่มีราคาที่ไหน
ขายพูดแบบนั้น
เดี๋ยวต้องจ่ายเงินให้เขาอะช่วยมา
เอาวันนี้เราจะได้เห็นอะไรจากน้องๆบ้างที่กับเอสปล่อย
วันนี้จะได้เห็นอะไรล่ะครับ เออได้เห็นกล้ามสารวัตร
แค่นี้เลยเหรอพ่อ
โอ้ยแค่นี้ก็เต็มแล้ว แค่นี้แหละ ได้เห็นตาสองสีเนาะ
เออตาสองสี
ได้เห็นขวดแดง
เห็นอะไรอีก
เห็นความสวย
อันนี้ล่ะ
หล่อเข้มหล่อเข้ม
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้าย ตลก
แค่ตลกเลยเหรอ
อ๋อ ครับ
เจอออกมาแล้ว
เพิ่งปล่อยไปปล่อยไป อ่ะถามนักแสดงดีกว่า feedback ตรง
นี้ต้องคนนี้ต้องถามคนนี้เขาลงพื้นที่นะคนนี้
ค่อนข้างผมค่อนข้างจะลงไปเป็นหน่วย พี อาร์ อ่าตอนนี้มีแฟนคลับบอกว่าให้ให้ โอ ที เออพ่อแม่สนใจจะให้
เอาละ เอาละดูเป็นพนักงานขายนะ
เราเรามาทำให้ด้อมมันคึกคักขึ้นหลังจากที่ teaser เราปล่อยมาตอนนี้เนี่ยแฟนๆทุกคนต่างตื่นเต้นกับ teaser สิงสาลาตายเพราะว่าตอนนี้เขาดาวน์ในเดือนสุดท้าย
ว่าผลตอบรับดีมากนะตอนนี้
ผลตอบรับเป็นในทางที่ดีค่อนข้างจะเห็นแฟนๆถูกใจ แล้วก็พูด feedback กันมามากมายหลากหลายนะครับก็ จิ้มกันทีเดียว
เขาเขาขับอะไรกัน
มาก
มันเนียน
เนียนสุดสวนสับสวนมีทั้งแบบว่า ขี่ที่โป่งมา
ครับผม
อ่ะ
คืออย่างนี้เลยคือใน teaser เนี่ยเปิดมาซีนแรกคุณจะเห็นความหล่อเหลาด้วยกันเดินมาแล้วก็โชว์หน้าปึ๊บมองไปที่ต้นไม้นี่
โอ้โหเล่านี่เล่าเรียงเรียงคัดเลยนะ
เลยนะ
เล่าเรียงคัดเลยนะ
คือบอกเลยว่ายอดวิวใน YouTube เนี่ยคือผมไปนั่งวนดูเอง
ได้เลย
เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะเห็นเอ่อคุณหมอทั้งสอง
แต่ที่จริงมีศพมาขั้นก่อน
อ่าไม่ มาเป็นศพเป็นศพแล้วคุณกำลังแบบพลิกศพเออกำลังพิสูจน์หลักฐานกันเออ และหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะเห็น ผมวิ่งเล่น
อ่าวิ่งสะดุด
เป็นคนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ไง
อาวิ่งเล่นวิ่งเล่นแล้วก็
อาจจะ
วิ่งไปวิ่งมา
เออแล้วก็จะตกตึกเพราะผมเนี่ยผีมันไล่ผม แล้วคุณก็มาช่วยผมไว้
จับคุณไว้ แต่เอาจริงๆนะ ทุกอย่างเนี่ยคือตอนที่เราล้มไปเนี่ยมันล้มไปท่านั้นท่านั้นได้ไงอยากรู้มากเลย
อันนี้ผมก็ข้องใจอยู่
ทุกคนข้องใจมากว่าการที่ผมไปจับคุณอย่างนี้
ได้
แต่คุณมาอยู่อย่างนี้แล้วผมอยู่อย่างนี้ มันได้ยังไงมันได้ยังไงใช่ไหม
ใช่มันผิดหลักฟิสิกส์
เราจะ spoil นิดๆหน่อยๆไหมยังไง
เออคืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็วันนี้เรามารวมพลกันเยอะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะผมจะอธิบายด้วยหลักการของวิศวะว่าแบบโมเมนตัมการดึงมันจะเป็นยังไงเออ ก็เดี๋ยวต้องรอตอนรวมพลแต่ว่าอันนี้เซิร์ฟๆให้ก่อนคือใช้แรงเหวี่ยงอ่ะเป็นแรงเหวี่ยง
แรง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 
หมุนหมุนหมุนเออ
เหวี่ยงนะ
คอยังไงถึงต้องหมุนขนาดนั้น
เดี๋ยวต้องรอดูในในในปีแรก
และหลังจากนั้นก็จะมีนู่นคนนู้น
ครับ
เออ
จมน้ำ
จมน้ำ
น้ำได้ไงไม่รู้
อะไร
ก็จมชีวิตแล้ว
อยู่ก็จมใส่ลื่น
แล้วก็เปิดคุณเอ่อซีคุณ headquarter ที่มีคุณสารวัตรทีมอยู่ข้างในนั้น
ใช่สำนักงานตำรวจนะค่อนข้างที่จะ
เห็นเห็นนะเขาบอกเขาแซวว่ามีแต่คนหล่อในนั้นอ่ะ แต่โทษนะครับมีไม่ได้มีแค่คนหล่ออย่างเดียวนะครับ
มีคนอะไรบ้าง
ว้าว้า เนี่ย
ยังไงคะคนสวย
เออแล้วหลังจากนั้นก็จะมีผีมากมาย
อ่ะ
คนสวยขายผี
คนสวยอีกแล้ว เราเป็นคนหล่อวันนี้วันนี้
เออ
ขายผีหน่อยลูก
สายผีบอกเลยว่าเรื่องนี้ผีเข้าถึง รสชาติแน่ๆ เพราะว่าของเราเนี่ยของจริงคุณเห็นในซีนในน้ำที่เอ่อผู้กองเมฆเขาต้องไปเจอผีในน้ำบอกเลยว่าน่ากลัวจริงแล้วทุกซีนเนี่ยผีจะมีความเพิ่มเลเวลอันนี้แอบ spoil นิดๆเพิ่มเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆจนตอนสุดท้ายเนี่ยน่ากลัวมาก อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเวลาที่ถ่ายทำอะไรอะไรคือใครอะไรคือใคร ยังไงนะครับ
เคยสังเกตไหมว่าเอ๊ะทำไมมันเพิ่ม ตอนแรกที่เขาบอกมันเป็นแบบนี้
ก็ผีมาเกิน
มีเกินไหม
มี extra ที่ที่ที่ไม่ได้เพิ่มมาตั้งแต่แรกใช่ไหม
อาจจะแบบผิดคิวเข้ามาเอง
ยังไม่มียังไม่มี ครับ ฉากต้นไม้ใช่ไหมบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากต้องแบบ ชมพี่ทีมออฟแล้วกันที่เอาต้นไม้ทั้งต้นไปปักไว้ตรงนั้นแล้วแบบอยู่ในห้างร้างที่แบบว่าเขา set up กันสามสี่วันนะครับสี่นั้น
ไม่คือต้นไม้ ตรงไป
เอ้าที่พี่พูดไปทั้งหมด
แต่ว่าในซีนต้นไม้เนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องขอบคุณอีกอีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมนักแสดงที่เข้ามา
อ่า
เออคือซีนที่ทุกคนเห็นว่ามีแบบศพเจ็ดศพห้อยอยู่เนี่ยรอบนี้ไม่ใช่หมูพวงแบบในประกอบ รอบนี้เป็นคนจริงๆที่ไปห้อยอยู่ในนั้นเออคนพวง
คนพวงเป็นคนพวง
ก็คือต้องนับถือสปิริตนักแสดงของพวกเขามากครับที่ขึ้นไปแล้วก็ เอ่อนอนแน่นิ่ง
ไม่ว่าอยู่บนนั้นกัน
เออ
เฮ้ยตำรวจลงพื้นที่นะ
อ่ะพูด
คุณหมอ
ครับ
ว่าจะต้องมีการ เออ ไปเรียนมา
ก็มีการไปเวิร์กช็อปครับไปแบบว่าดูว่าของจริงเขาเวลาที่เขาลงลงเขาเรียกลงซีนลงพื้นที่อย่างเงี้ยเขาต้องทำกระบวนการอะไรบ้างอะไรครับก็ใช้ทั้งหมด ภาษาการพูด
วันนั้นก็เหมือนมีพี่ๆนิติเวชเข้ามาช่วยด้วย
สายจริงๆเลยนะครับมามามาคอยบอกคอยคอยบอกคอยบอกทีมตอนที่เรา ก็มี
แล้ว มันสมจริงป่ะ
หมายถึงว่า
ที่
ตอน
อะไรสับ
หมายถึงตอนตอนที่เราแสดงนั้นมันสมจริงไหมใช่ไหมครับอ๋อไม่ไม่จริงไม่จริง อย่าไปอย่าไปเอาของอย่าไปเอาอย่างนั้น
แต่ว่าแต่ว่าช่วงช่วงถ่ายทำมันมันก็จะเป็นเราเราช่วงช่วงนี้ จริงเข้ามา
คือสถานที่เป็นสถานที่จริง ครับแต่ว่าในตอนที่เราทำการแสดงครับก็จะเป็นไม่ใช่ของจริงครับ
แล้วข้าง
ก็ก็ถ้าเผลอถ้าแอบดูก็มี ครับก็มีครับ
ๆแต่ว่าไม่ได้เจอเหตุอะไร
อ่า
ก็ก็มีครั้งครั้งแรกก็คิดว่าจะไม่มีครับเพราะว่าเป็นเอ่อเป็นแนวแบบโลโลเกี่ยวกับผีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วครั้งที่สอง
ครั้งที่สองก็อาจจะมีละ
เออ
ยังไงเดี๋ยว
ทำไมถึงรู้สึกว่าครั้งที่สองมันอาจจะมีอ่ะ
คือครั้งแรกอะที่พวกเราไปห้างร้างไงครับก็แบบมีกลัวบ้างแต่ก็ไม่เจออะไรแต่พอไปสถานที่นิติเวชจริงอะก็มีแบบ มานิดหน่อยมาทักทายนิดหน่อย
เป็นรูปแบบไหน
มามาน่ารักครับ
น่ารักด้วยน่ารักด้วย
มาดีครับ
น่ารัก แปลว่า
รู้ได้ไงครับ
เราก็บอกว่าน่ารักบอกว่าน่ารัก
เอาไว้เอาไว้ไปรอเล่าในตอน ตอนตอน
เริ่มที่เดียวนะ
ยังมีอีกหลายอีเวนท์ที่ต้องเจอ
คือเกินเกินเกินก่อนแล้วกันว่าตอนนั้นเนี่ยเราไปถ่ายทำที่สถาบันนิติเวชจริงๆครับเป็นซีนนิติเวชแล้วก็มันเป็นสถานที่ที่ที่มันใช้งานจริงๆอะไรเงี้ยครับบังเอิญว่าผมก็คงลืมไหว้นะครับลืมไหว้ของอาจจะอาจจะมีนิดหน่อยครับแต่หลังจากนั้นก็ ก็ ก็ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เรียบร้อย
มารอบเดียวเนาะ
รอบเดียวครับ
พอแล้ว
ยัง
ครับ
ครับครับ
ลีหลุดใช่ไหม ลีหลุดใช่ไหม
ตำรวจบ้าง
หลุดเนี่ยก็คอยขยาย
ต้องบอกลี
คอยขยายก็อยู่เรื่อยๆเลย
นี่คือตำรวจลี
ได้เลยครับว่าตอนแรกถ้า spoil เล่นๆเล่นไม่เชื่อไม่เชื่อในในเรื่องของวิญญาณ ที่ โลกแล้วกันไม่เชื่อแต่พอลงน้ำไป
ก็ไม่ได้ยินด้วยซ้ำ
เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าที่ปรึกษาวิญญาณ กับ แล้วก็จริงๆผมไม่ไม่ไม่เชื่อครับเพราะว่าผมมีมีความคิดที่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่เรา พอพอมารู้สึกว่าเราไม่เชื่อ คือสิ่งที่ว่าถ้า มันมีจริงๆมันจะมา แต่ว่าพอไปเจอพอไปแบบไปนิติเวชรอบที่แล้วอ่ะ ไม่สบายใจ กลัวข้างหลังครับ เพราะว่า มันมีเหตุเป็น ไป นอนอยู่ กลางตรงนั้น เลยหน้าขึ้นไปนี่คือเป็นช่อง โล่งๆแล้วก็รู้สึกว่ามันมืดมากน่ากลัวมาก ก็แอบ แอบไม่รู้เลย ก็ประมาณแปดโมง ครับ
ซีรีส์แจ้งเกิด
สิงสาถ้าไม่มีสิงสาได้ไหม ลาก่อน
คือบรรยากาศ ไม่พวกเราห้างร้าง ห้างร้างแล้วก็ห้างก็จะเป็นไฟ ไหมค่ะแล้วมันก็เป็นเป็นล้อมๆ ไป ล่าง ไป
อ๋อ เจออะไรบ้าง
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ทุกวัน ไปไปอยู่แป๊บเดียว
ไม่
อยู่กันทุกวันเลย
แป๊บเดียวแต่ว่าไม่มองเลย มองข้างหน้าอย่างเดียว
โฟกัสแค่งานเรา
กลัวสายตาตัวเองแบบแป๊บ
เรื่องนี้รู้สึกว่าทุกคนก็แบบว่า มีความแบบร่วมกันแบบว่า ทำฉาก เราตั้งใจที่แบบว่าทำให้ mood and tone มัน
มันเข้าเขาตอนนี้
จริง
แต่ว่า
ก็ยังคิดอยู่ว่าฮะ
มันไกลมาก
จริง
เขาก็จะเขาก็จะทำอะไรกันเลยแล้วก็ เขาก็จะแบบ
เกินเลย
แล้วภูมิแล้วภูมิก็เป็นเป็นภูมิได้จริง
นี่ก็คือสร้างว่า
เขาเป็นการว่า
นี่ก็เลยว่าแกเก็บกด เราอยากทำบ่อยๆ
หนูก็
ว่าพูด teaser มันคือแบบว่า
ให้ความสำคัญ
นี่ก็สงสัยว่า
ว่าผีปะเรื่องนี้ต้องแบบว่า
เออ แต่พูด
น่ากลัวจริง
กาฟิลเบสอยู่แล้วนี่
ครับ
ผมได้ยินคำในทวิตเตอร์ว่า
คนนั้นก็ยังพอสลัดได้แต่พูดครูพาเวลนี่ยังงงอยู่
พอเข้าเซตเขาจะให้ทีมเอฟเฟกต์เขาทุกคนมาเช็คกับมอนิเตอร์ก่อนว่าพอไหม ผมได้ยินประโยคนึงผมว่าปากต้องฉีกนะครับแล้วกลับมาอีกทีคือแบบขึ้น น่ากลัวน่ากลัว
เรา
แล้วมาเนาะ
รับประกันได้เลยว่าแบบ สยองแน่นอน
ตอนถ่ายอินเสิร์ตบึ้งบึ้ง
ท้าทาย
เออ
ท้าทาย
เออขอท่าน love
ปล่อยมันไม่ยอมกลับกันมา
อ๋อ ก็ก็เบาๆครับเป็นเป็นเป็นแบบ
เออ
เขาเรียกว่า romantic scene แล้วกันเป็นแนวแบบว่าปกป้องกันแล้วก็ความสัมพันธ์ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อย
เป็น เป็นเหมือนมุมใหม่ๆที่คนนั้นยังไม่เคยเห็นของพี่พาเวล
ๆอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เป็น อีกแบบผมว่า เอาจริงใน teaser ก็แอบเห็นนิดๆหน่อยๆนะ
อ่านี่
จังหวะที่ผมแบบตื่นขึ้นมา
ขาผมวิ่งขา
แล้วเห็น
อุ้ยเจออะไรเนี่ยไม่ใช่
พัน
ไกลอยู่นะ
ผีนางฟ้านี่นะ
เออ
พ่อเหนื่อยพ่อเหนื่อย
พ่อเหนื่อยพ่อเหนื่อยแล้วโอ้ ปล่อยพี่ปล่อยพี่เอสไป
จะจะฮอปหรือจะเฮ้อดี
เอออันนี้ข่าวว่าแบบอุ้ย love scene ก็เป็นความแบบว่าดูเดือด
แต่ว่า
ไม่ไม่ดูเดือด
อาจจะไม่ได้ดูเดือดแบบใน
เพราะว่ามีความแบบ
รีเมคแต่ว่ามีกิมมิคบางอย่างที่ผมว่ามัน
อ่า
น่าสนใจ
ผมเป็นขาซ้าย
น่าสนใจแน่นอน
เขาเรียกว่ามีเอ่อ symbolic ในแต่ละซีนแล้วกันต้องรอดู
เป็นที่แบบ
หรอ
อาจจะเป็นแสงที่พลาดอะไรอย่างนี้ก็ต้อง
ทุกหนึ่งทีต้องมีความหมายเหรอ
อะไรนะฮะ
ทุกหนึ่งทีต้องมีความหมายเหรอ
หลายทีเลยครับ
โอ้
ชอบนักแสดงใหม่มากเลย
เออ
ดูทรงแบบจอเจอาในอนาคตมาก
ดูดีนะ
เย้ยดูดีเลยเข้มเข้ม
แล้วแบบด้วยความที่เขามีความคล้าย
อืมใช่ ไม่มั้ง
จะมาแหวกจะมาแหวก
เออเออ
สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ครับวันฮาโลวีนนี้เราจะมาปล่อยผีพร้อมกันเลยเออกับสิงสาลาตายนะครับก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะมาปล่อยผีกันแบบตัวเป็นๆกับเราที่
อ่า
โรงหนัง
อยากว่าอะไร
เออก็สามารถกดบัตรได้แล้วนะจ๊ะวันที่หกนี้นะจ๊ะหกตุลาคมนี้นะครับกดบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์จ้ะ
วันไหนวันไหนอ่าวันที่หก
ส่วนใครที่มาดูแล้วยัง ยังฟินไม่พอยังน่ากลัวไม่พออยากได้ความหลอนเพิ่มเติมบ้างก็ดูได้ครับทุกวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดูเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ได้ที่ ไอ ที วี และ เว็บ ไอ ที ดอท คอม ครับ
สักหนึ่งจะเป็นยังไงคะ
ตำแหน่งใหม่
ไปใหม่
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ